บทที่40ใช้หนี้ไก่ เวลาย่ำรุ่งท่านพระครูปฏิบัติกรรมฐานเสร็จ ยังไม่ทันที่จะแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลให้สรรพสัตว์ ภาพของไก่20ตัวมาปรากฏในนิมิต วันนี้ท่านต้องตายที่รถไฟ ต้องตายแน่ๆ เจ้าทุกข์พากันมากล่าวโทษที่ฆ่าพวกตน ทำไมต้องตายเป็นอะไรตาย จิตทำหน้าที่ถาม ใช้กรรมนะสิ ไส้ติ่งแตกเพื่อใช้กรรม ที่ผ่าท้องพวกเราและควักไส้ออกมาตัดทิ้งไงล่ะ ภาพที่ปรากฏในมโนทวารตอบ ก็ใช้ไปแล้วนี่นา อาตมาไส้เน่าไงเกือบตายไปทีหนึ่งแล้ว ยังใช้หนี้พวกท่านไม่หมดอีกหรือ จิตเจรจาตอบโต้กับเจ้าทุกข์ อ๋อที่ใช้นั่นน่ะมันเงินต้นแต่คราวนี้เป็นดอกเบี้ย คือคำตอบ กรรมก็ต้องมีดอกเบี้ยด้วยหรือ มีสิไม่ต้องพูดมากเตรียมตัวตายเถอะ แล้วภาพนั้นก็หายวับไป โดยไม่รอให้ท่านต่อรอง นี่เราจะต้องตายอีกแล้วหรือ สมภารวัดป่ามะม่วงรำพึงอยู่ในความมืด ไม่เป็นไรนะตายเป็นตาย ทำยังไงได้ เราอยากสร้างกรรมทำเวรเอาไว้ ก็ต้องไปชดใช้ตามระเบียบ ท่านคิดปลงปลง จากนั้นจึงแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลให้สรรพสัตว์โดยเฉพาะไก่20ตัว ที่ท่านทำให้พวกเขาตายโดยไม่รู้เท่าถึงการ มิได้มีเจตนาที่จะฆ่าเลยสักนิด ท่านพระครูออกบิณฑบาตตามปกติ โดยมีเจ้าขาวหิ้วปิ่นโตเดินตามหลัง ส่วนเจ้าแดงทำความสะอาดกุฏิ นางโถออกมาใส่บาตรเป็นคนแรก โยมโถ วันนี้อาตมาจะเดินทางไปส่งสารวัตรชนที่อำเภอชะอวด ถ้าอาตมาไม่กลับมาอีก โยมอย่าทิ้งวัดป่ามะม่วงนะ มีเวลาก็ไปช่วยเขาสอนกรรมฐานให้ญาติโยมบ้าง ท่านสั่งเสีย ทำไมถึงจะไม่กลับล่ะ ท่านคิดจะสึกไปแต่งงานกับสาวปากใต้หรือ หรือว่าจะย้ายไปอยู่ทางโน้น นางโถเย้าได้คิดว่าท่านพูดเล่น ไม่ใช่ทั้งสองอย่าง อาตมาคงจะไปไม่ถึงปากใต้ คงจะต้องตายอยู่ที่รถไฟนั่นแหละ เจ้ากรรมนายเวรเข้ามาทวงเมื่อตอนเช้ามืด นางโถตกใจนัก รีบกำหนดตกใจหนอตกใจหนอเป็นการใหญ่ นี่ท่านพูดจริงหรือพูดเล่นจ๊ะ เดี๋ยวคนแก่อย่างอีฉันก็หัวใจวายตายกันพอดี ถามเพื่อความแน่ใจ อย่าเพิ่งตาย อย่าเพิ่ง โยมโถไม่เคยก่อกรรมทำเวร ยังไม่หัวใจวายตายง่ายๆหรอก เอาละอาตมาบอกได้แค่นี้แหละ ถ้าหากจะไม่ได้พบกันอีกก็ขอถือโอกาสลา อาตมาไปแล้วนะ และท่านก็เดินบิณฑบาตต่อไป ปล่อยให้นางโถชะเง้อมองตามด้วยความพิศวงสงสัย กลับจากบิณฑบาต ท่านพระครูเข้าไปล้างมือล้างเท้าในห้องน้ำใต้บันได เด็กชายฝาแฝดช่วยกันจัดสำรับเตรียมประเคน บิณฑบาตมื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายสำหรับวันนี้และชีวิตนี้ นับแต่ครองผ้ากาสาวะมา20 ปีเต็ม เราไม่เคยได้กินอิ่มนอนหลับ ชีวิตไม่เคยสุขสบายแม้แต่วันเดียว ตายตายเสียได้ก็ดีเหมือนกัน ภิกษุวัย40เต็มเมื่อวันวานคิดปลงปลง ขณะพิจารณาอาหารตรงหน้า จากนั้นจึงลงมือฉันอย่างมีสติ จิตมิได้หวั่นไหวแม้แต่ความตายกำลังจะมาถึง เสร็จจากภัตกิจ ท่านบอกเด็กชายคู่แฝด ให้มายกสำรับกับข้าวไปกินกัน กินแล้ว ขึ้นไปหาข้าข้างบนด้วย และจึงขึ้นไปนั่งชั้นบนเพื่อสะสางงานที่ยังค้างค้าง ท่านเขียนจดหมายให้พระมหาบุญรักษาการแทนเจ้าอาวาสไปก่อน จนกว่าทางราชการจะแต่งตั้งเจ้าอาวาสองค์ใหม่มาแทน การใช้จดหมายจะเป็นหลักฐานได้ดีกว่าบอกด้วยวาจา อีกฉบับเป็นจดหมายที่เขียนลาญาติโยมที่เคยมีอุปการะคุณต่อท่าน ย้ำเตือนให้พวกเขาเร่งปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน เพื่อชีวิตที่ดีงามต่อไปในภายภาคหน้า เพราะไม่มีอะไรดีเท่ากรรมฐานอีกแล้ว หลวงพ่อมีอะไรจะใช้ผมกับน้องหรือเปล่าครับ เด็กชายแดงขึ้นมาเรียนถามหลังจากอิ่มข้าวแล้ว มีสิ ไม่มีจะสั่งให้ขึ้นมาหรือ แล้วเจ้าขาวไปไหนล่ะ ล้างถ้วยชามอยู่หลังกุฏิครับ และเอ็งทำไมไม่ไปช่วยน้อง กระบวนอู้งานแล้วก็ไม่มีใครเกินเอง เอาเปรียบแม้กระทั่งน้องที่คลานตามกันออกมา ท่านถือโอกาสเทศ เจ้าเด็กฝาแฝดคู่นี้แม้จะมีนิสัยดี หากสติปัญญาไม่จัดว่าฉลาด เป็นลูกเต้าเหล่าใครก็ไม่รู้ เมื่อถูกเทศ แฝดพี่จึงลงไปช่วยแฝดน้อง ไม่รู้ว่าหลวงพ่อไปกินรังแตนมาจากไหน ดุข้าแต่เช้าเลย เขาบอกน้องชาย พูดกินได้ยังไงท่านเป็นพระต้องพูดว่าฉันถึงจะถูก เด็กชายขาวแย้ง เออวะ ไม่รู้ไปฉันรังแตนมาจากไหน ข้าชักสงสัยซะแล้วสิ พูดมีเลศใน สงสัยอะไรล่ะ น้องชายถาม สงสัยว่าเราสองคนจะไม่ใช่ลูกท่านนะสิไม่เห็นรักเราเหมือนพ่อคนอื่นๆเขาเลย แปลว่าที่ชาวบ้านเขาพูดกันน่ะไม่จริงใช่ไหม ที่เขาหาว่าข้ากับเองอ่ะเป็นลูกหลวงพ่อกับแม่ชีน่ะ ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน ดูดูแก ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะแม่ชีแต่ละคน ดูแก่กว่าท่านอีก แถมสวยก็ไม่สวย หลวงพ่อทั้งหนุ่มทั้งหล่อ จะไปมีอะไรอะไรกับแม่ชีแก่ๆเชียวหรือ อีกอย่างนะ แม่ชีแกก็เลี้ยงเราสองคนแบบธรรมดาธรรมดา ไม่เห็นว่าจะรักใคร่เป็นพิเศษแต่ประการใด อยากรู้ไหมล่ะ ถ้าอยากรู้ ก็ลองถามท่านดู กล้าไหม ไม่กล้าหรอก เอ็งอยากรู้เอ็งถามเอ็งสิ ข้ากลัวท่านดุ น้องชายปฏิเสธ ถ้าอยากรู้จริงๆ มันก็ต้องเสี่ยงแหละ เอาอย่างนี้ไหมล่ะ เรามาเป่ายิงฉุบกัน ใครแพ้คนนั้นต้องเป็นคนถาม พี่ชายเสนอเงื่อนไข ข้าก็ไม่กล้าอีกนั่นแหละ ช่างมันเถอะวะ จะเป็นลูกเต้าเหล่าใครก็ช่างเหอะ ขอให้กินอิ่มนอนหลับไปวันๆก็พอ ไม่รู้ก็ไม่เห็นจะเดือดร้อน การสนทนาของเด็กชายทั้งสองแม้ไม่ดัง หากท่านพระครูก็ได้ยิน เพียงท่านกำหนดฟังหนอ ก็ได้ยินเรื่องราวทั้งหมด ดังนั้นเมื่อเด็กชายคู่แฝดขึ้นมา จึงถูกถามว่า อยากรู้นักหรือไง เด็กทั้งสองมองหน้ากัน แล้วคนพี่ก็พยักหน้าเป็นเชิงให้น้องตอบ หากเด็กชายขาวยังคงนั่งนิ่ง เขากลัวท่านพระครูซะยิ่งกว่าหนูกลัวแมว ว่ายังไงล่ะ เอ็งสองคนอยากรู้นักไม่ใช่หรือ ว่าเป็นลูกใคร ครับ เด็กชายแดงตอบอ้อมแอมอ้อมแอม ข้าก็ไม่รู้หรอกว่าใครเป็นพ่อแม่พวกเอง เขาเอาเองมาทิ้งไว้ที่หน้าประตูวัดตั้งแต่ยังแบเบาะ ข้ากับเจ้าสำริดไปพบก็เลยเก็บมาให้แม่ชีเขาเลี้ยงไว้ ถ้าข้าไม่ทำอย่างนั้นพวกเองก็ต้องตาย เพราะมดขึ้นแล้ว พวกคนใจลามก สกปรก เลยเอาไปลือกันว่าข้ามีลูกกับแม่ชี เขาจ้องจะเล่นงานข้าอยู่แล้ว คนอย่างข้าน่ะถ้าจะมีเมีย ก็คงไม่มาบวชอยู่อย่างนี้หรอกคงสึกออกไปเสียนานแล้ว เรื่องอะไรจะทำให้พระศาสนามัวหมอง ข้าไม่อยากตกนรกอเวจี ท่านอรรถาธิบาย และทำไมหลวงพ่อไม่เล่าความจริงให้เราสองคนฟังล่ะครับ เด็กชายแดงถามเชิงตัดพ้อ ก็ข้ากลัวเองสองคนจะมีปมด้อย แต่ในเมื่อเองอยากรู้จากคนอื่น แล้วข้าก็เลยต้องบอกความจริง เพราะที่เองรู้มาน่ะมันไม่จริงทั้งหมด รู้ไว้ก็ดีแล้วข้าขอเตือนเองทั้งสองว่าให้เร่งทำกรรมฐานใช้หนี้เจ้ากรรมนายเวรเขาให้หมด มิฉะนั้นเองต้องตายก่อนอายุครบ30เจ้าขาวจะตายก่อน และเจ้าแดงจะตายตาม ทำไมถึงต้องเป็นเช่นนั้นล่ะครับ เด็กชายขาวรู้สึกใจฝ่อ ใครเลยจะอยากตายตั้งแต่อายุยังน้อย ถึงจะเกิดมาไม่รู้จักพ่อแม่ที่แท้จริงก็ไม่คิดอยากตาย เพราะเองสองคนมีเวรข้อปาณาติบาตติดตัวมาแต่ชาติปางก่อนนะสิ จำคำข้าไว้นะ ถ้าไม่เร่งทำกรรมฐานแก้กรรม รับรองเองสองคนตายก่อนแก่แน่นอน ที่ข้าต้องบอกพวกเองให้รู้ เพราะข้าจะต้องตายเหมือนกัน ตายวันนี้เสียด้วย นี่เจ้ากรรมนายเวรเข้ามาบอกตอนเช้ามืด และหลวงพ่อไม่กลัวตายเหรอครับ แฝดผู้พี่ถาม กลัวก็ต้องตายไม่กลัวก็ต้องตาย แล้วข้าจะกลัวทำไม คนที่สร้างคุณงามความดีไว้มากเขาไม่กลัวตาย เองสองคนรีบสร้างความดีกันเข้าไว้ เมื่อความตายมาถึงจะได้ไม่ต้องห่วงว่า ยังไม่ทันได้สร้างความดีไว้กับโลก เอาละ ไหนๆก็จะไม่ได้กลับมาเห็นหน้ากันอีก ข้าก็ขอให้เองสองคนตั้งอกตั้งใจเรียนหนังสือ ขาดเหลืออะไรก็ให้ไปขอที่เจ้าลอ ข้ามีแหวนเพชรอยู่วงหนึ่ง จะเอาแหวนเพชรให้เจ้าหล่อไว้เป็นค่าเราเรียนพวกเอง ท่านหาวิธี คืนแหวนวงนั้นให้แม่ประยง เป็นอันว่า ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว เกิดลุงหล่อโกงเราสองคนละครับ เด็กชายขาววิตก โกงก็ให้เขาโกงไป คิดเสียว่าเองเคยโกงเขาไว้เมื่อชาติก่อน ถ้าชาติก่อนผมไม่ได้โกงเขาไว้ละครับ เขาก็ต้องไปชดใช้เองในชาติหน้า เอาละไม่ต้องมาซักไซ้ให้มากเรื่อง จะไปไหนก็ไปไป เดี๋ยวข้าจะต้องไปลาโยมพ่อโยมแม่ข้า เด็กชายฝาแฝด พากันลงไปแล้ว สมภารวัดป่ามะม่วงจึงสะสางงาน ต่อกระทั่งเสร็จเรียบร้อย จากวัดป่ามะม่วงถึงตลาดปากบาง ใช้เวลาเดินประมาณ30 นาที ท่านพระครูไปถึงบ้านโยมบิดาและโยมมารดาเมื่อบ่ายคล้อย ทิดพองและแม่จวนดีใจที่พระลูกชายมาเยี่ยม ท่านหายไปเสียนานสงสัยงานจะยุ่ง แม่จวนทักทายหลังจากกราบพระลูกชายแล้ว ใจโยมแม่อาตมากำลังพัฒนาวัด ต้องพัฒนาทั้งวัตถุและจิตใจไปพร้อมๆกัน วัดทรุดโทรมมากหากไม่ซ่อมแซม ก็จะไม่มีที่ให้พระสงฆ์องค์เจ้าปฏิบัติศาสนกิจ แล้วก็ให้ญาติโยมปฏิบัติธรรม ตอนนี้มีคนมาเข้ากรรมฐานกันมาก อาตมาก็ต้องต้อนรับขับสู้ เพราะเราเป็นเจ้าของบ้าน อาหารการกินไม่มีก็ต้องหา ไม่มาก็ต้องซื้อ เกิดเป็นสมภารเจ้าวัดนี่หาความสุขไม่ได้เลยนะจ๊ะโยม ท่านถือโอกาสปรับทุกข์ นี่ขนาดท่านอุทิศตนให้กับพระศาสนาถึงปานนี้ ก็ยังมีพวกจิตอกุศลนินทาว่าร้ายเอา โยมได้ยินได้ฟังเขาแล้วไม่สบายใจเลย ทิดพองซึ่งนั่งฟังอยู่เอ่ยขึ้น อย่าไปใส่ใจเลยจ้ะโยมพ่อ คนเราเมื่อทำความดีก็ต้องมีอุปสรรค อาตมาถือคติว่า มารไม่มีบารมีไม่เกิด คนที่กำลังสร้างบารมีต้องผจญมารด้วยกันทั้งนั้น ถ้าสร้างความชั่วไม่มีมาร เพราะที่ทำความชั่วจะไม่มีมารมาขัดขวาง เพราะเป็นพวกเดียวกันกับมัน ท่านพระครูอธิบายให้โยมบิดาฟัง โยมดีใจที่ท่านไม่คิดท้อถอย คนบางพวกพอมีอุปสรรคหน่อยก็ไม่สู้เสียแล้ว คงจะจริงอย่างที่ท่านว่า การสร้างความดีต้องมีอุปสรรค เหมือนตอนที่พระพุทธองค์จะตรัสรู้ก็ต้องมีมารมาผจญ เฮ้อ คนเรานี่ไม่ไหวเลยนะท่าน อิจฉาริษยาใส่ร้ายป้ายสีกันไม่เว้นแม้กระทั่งพระสงฆ์องค์เจ้า ช่างไม่กลัวบาปกลัวกรรมกันเสียเลย อย่าไปสนใจเขาเลยโยม สนใจตัวเราดีกว่า ใครจะว่าเราดีหรือเราชั่ว ตัวของเราเท่านั้นที่รู้ ถ้าเราชั่วใครจะมาว่าดีอย่างไร เราก็รู้อยู่แก่ใจว่าเราชั่ว จริงจ้ะท่าน ไม่มีใครรู้จักดีเท่าตัวเราเอง แม่จวนสนับสนุนคำพูดของพระลูกชาย โลกเรานี่มันวุ่นนะท่านนะ นี่โยมก็ได้ยินข่าวไม่ดีมา คนให้ข่าวเป็นพระเสียด้วย ไม่รู้พูดไปแล้วจะทำให้ท่านสะเทือนใจไหม แต่โยมก็อยากจะพูด เผื่อท่านไม่รู้จะได้รู้ ทิดพองอย่างเสียงพระลูกชาย พูดมาเถอะจ้ะโยมพ่ออาตมารับฟังได้ทุกเรื่อง ไม่กลัวอะไรทั้งนั้น คนอย่างอาตมาไม่กลัวแม้กระทั่งความตาย พูดอย่างไม่สะทกสะท้าน เห็นท่านกล้าหาญเด็ดเดี่ยวอย่างนี้โยมก็เบาใจ คนที่ไม่กลัวแม้ความตายนั้นย่อมไม่หวั่นไหวกับคำนินทาว่าร้ายของผู้อื่นใด โยมได้ยินเรื่องที่เขาพูดใส่ร้ายป้ายสีท่านแล้วก็รู้สึกไม่สบายใจ เพราะคนที่พูดก็เป็นพระเช่นเดียวกับท่าน ชาวบ้านพูดก็ยังพอฟัง แต่พระพูดเนี่ยมันไม่ไหวนะท่าน คนที่ได้ยินได้ฟังเขาก็ต้องนึกว่าจริง เพราะขนาดพระก็ยังพูด โยมพ่อ ท่านพระครูเรียกบิดาด้วยน้ำเสียงแสดงความเคารพ รู้สึกซาบซึ้งที่โยมบิดาห่วงใยท่าน โยมพ่อทราบใช่ไหม ว่าในอดีตอาตมาเกลียดพระ เกลียดมากๆ แต่แล้วก็ต้องมาเป็นพระ โบราณท่านว่าเกลียดสิ่งไหนมักได้สิ่งนั้น อาตมาเกลียดพระ เลยต้องมาเป็นพระ ท่านย้ำแล้วเดี๋ยวนี้ท่านเลิกเกลียดพระหรือยัง แม่จวนถาม พระดีอาตมาไม่เกลียดหรอกจะโยมแม่ ส่วนพระไม่ดีอาตมาก็ไม่เกลียด แต่สงสาร สงสารที่ท่านต้องไปตกนรกหมกไหม เมื่อก่อนอาตมาเถียงโยมยายว่านรกไม่มี แต่เดี๋ยวนี้อาตมารู้แล้ว ว่านรกสวรรค์มีอยู่ พระไม่ดีต้องตกนรก เพราะการเป็นพระนั้นถ้าดีก็ดีไปเลย คือดีกว่าคฤหัสถ์ แต่ถ้าชั่วก็ชั่วเลยเหมือนกัน สรุปว่าเป็นพระนั้นตกนรกง่ายกว่าคฤหัสถ์ พระทุกวันนี้ตกนรกกันมากเหลือเกิน เพราะท่านสักแต่ว่าโกนหัวห่มผ้าเหลือง แต่ไม่ชำระจิต ไม่ลดละกิเลสกันเลย โลภเสียยิ่งกว่าคฤหัสถ์ อิจฉาริษยาก็มาก อาตมาเองถูกเขาอิจฉาริษยา เขากลัวว่าอาตมาจะได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าคณะอำเภอ ก็เลยกุเรื่องขึ้นมาให้อาตมาเสียชื่อเสียง โยมพ่อ จำเจ้าเด็กฝาแฝดที่อาตมาเก็บมาเลี้ยงไว้ในวัดได้ใช่ไหม จำได้ ก็เรื่องนี้แหละ ที่เขาเอาไปลือกันว่าท่านมีลูกกับแม่ชี ลือกันให้แซดไปทั้งพระทั้งคฤหัสถ์ โยมฟังแล้วสงสารท่านเหลือเกิน ทิดพองบอกความในใจ อย่าเก็บมาคิดให้เปลืองสมองเลยโยม ใครเขาว่ายังไงก็ช่างเขา ถ้าเราเก็บมาคิดก็คงไม่ต้องทำอะไร อาตมาไม่สนใจ ใครจะนินทาว่าร้ายก็ช่าง ที่อยู่มาได้ทุกวันนี้ก็เพราะยึดมั่นในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พหุชนะหิตายะ พหุชนะสุขายะ โลกานุกัมปายะ ต้องยึดประโยชน์และความสุขของมหาชน ต้องสงเคราะห์ชาวโลก นี่คือหน้าที่ของพระสงฆ์ พระไม่ได้มีหน้าที่มานั่งจับผิด หรือว่านินทาว่าร้ายผู้อื่น เอาละ เรายุติเรื่องนี้กันได้แล้ว ที่อาตมามาวันนี้ก็เพื่อจะขอลา และขออโหสิกรรมต่อโยมพ่อ โยมแม่ ท่านจะลาไปไหน และทำไมต้องขออโหสิกรรม พูดยังกับว่าจะไม่กลับมาอีกอย่างนั้นแหละ แม่จวนรู้สึกใจคอไม่ดี อาตมาคงไม่ได้กลับมาอีก โยมแม่ยังจำได้ใช่ไหมที่อาตมาตอนไก่ แล้วมันพากันตายยกเล้าน่ะ อาตมาถูกโยมแม่อวยชัยให้พรอยู่หลายวัน จำได้สิ ก็ท่านซนโยมก็เลยต้องสั่งสอน นั่นแหละ ไก่พวกนั้นเข้ามาตามทวงหนี้แล้ว เขาบอกว่าวันนี้อาตมาต้องตายในรถไฟ อาตมากำลังจะเดินทางไปส่งสารวัตรชนที่อำเภอชะอวด ถ้าอย่างนั้นท่านก็ไม่ต้องไปสิ ไม่ไปไม่ได้หรอกโยม อาตมารับปากเขาแล้วก็ต้องไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น คนเราจะต้องตาย อยู่ที่ไหนก็ต้องตายอยู่ดี ไม่มีใครหนีพญามัจจุราชไปได้ แต่โยมยังไม่อยากให้ท่านตาย ท่านยังอายุน้อย แล้วก็เป็นคนดี ทำคุณประโยชน์ให้กับชาติพระศาสนา ทำไมท่านถึงไม่เอาอย่างโยมยาย โยมยายอายุตั้งเกือบร้อย ถึงตาย โยมก็พูดเป็นลิเกไปได้ คนเราทำกรรมมาไม่เหมือนกัน โยมยายไม่เคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิต พระพุทธองค์ตรัสสอนว่าคนที่ไม่ฆ่าสัตว์ ย่อมได้อานิสงส์คืออายุยืน ส่วนคนที่ชอบฆ่าสัตว์ตัดชีวิตจะอายุสั้น มันก็เป็นไปตามหลักกรรม อาตมาไม่ฝืนหลักกรรมหรอกนะจ๊ะโยม เรื่องตายเรื่องเกิดเป็นเรื่องธรรมดาของโลก ตายแล้วก็ต้องเกิด เกิดแล้วก็ต้องตาย เป็นวัฏจักรอยู่อย่างนี้ ชาติหน้าอาตมาตั้งใจว่า จะไม่ขอมาเกิดในโลกมนุษย์อีก มนุษย์มีแต่ขี้เกียจ ขี้โกง ขี้อิจฉา ริษยา จึงอิจฉาริษยากันไม่พัก อาตมาขอให้ไปไกลร้อยโยชน์พันโยชน์ โยมหมั่นทำกรรมฐานนะ จะได้ไม่ต้องกลับมาเกิดในโลกมนุษย์อีก ท่านแนะนำประโยชน์สูงสุดให้แก่ผู้ให้กำเนิด ทิดพองรีบรับว่า โยมก็ตั้งใจไว้อย่างนั้นเหมือนกัน เอาละไหนๆท่านก็จะไปจากโลกมนุษย์แล้ว โยมก็ขอให้ท่านไปดี ให้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิต ที่นักปราชญ์ราชบัณฑิตเขาอยู่กัน จะได้ประพฤติธรรมปฏิบัติ จนสามารถบรรลุพระนิพพาน ข้ามพ้นวัฏสงสารโดยเร็วเถอะ ทิดพองอวยชัย ให้พร พระลูกชาย เจริญพร อาตมาจะไม่ลืมพระคุณโยมทั้งสอง พระพุทธองค์ตรัสสอนว่า บิดามารดาเป็นพระอรหันต์ของบุตร วันนี้อาตมาขอกราบลาพระอรหันต์เป็นครั้งสุดท้าย ขอพระอรหันต์จงอยู่เย็นเป็นสุข นิราศร้างห่างทุกข์ทุกทิวาราตรีการเทิน ท่านกราบโยมบิดา และโยมมารดา3 ครั้ง แล้วจึงเดินทางกลับวัด กระนั้นก็ยังทันเห็นน้ำตาของแม่จวน ท่านรู้ว่าโยมมารดา แม้จะทำใจได้ หากก็กลั้นน้ำตาไว้ไม่ได้ น้ำตากับผู้หญิงเป็นสิ่งที่แยกกันไม่ออกมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว เราโชคดีที่ไม่ได้เกิดมาเป็นผู้หญิง ว่าที่จริงแล้ว จะเป็นหญิงหรือชายก็ต้องตายด้วยกันทั้งนั้น ค่ำคืนนี้ ชายที่ชื่อเจริญจรุนรัตน์จะต้องตายเพื่อใช้หนี้ไก่